สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำไก่ใต้น้ำนะครับ
ไก่ตัวเท่าไหร่ครับพี่
นี่เลย ไก่นุ่มไก่บ้าน นี่นะครับ นี่นะครับ หอมขาวกระเทียมพริกไทย นี่ มีพวงไข่อ่อนด้วย นี่นะครับ เอามาใส่แล้วก็รวมโขลกด้วยกันไปเลยครับ สมุนไพรเล็กน้อย โขลกเสร็จแล้วก็ นี่นะครับ เอามาใส่กับไก่ที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรส นี่ตามนี้ แล้วก็ผงนัว แล้วก็ น้ำปลา นิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า นี่ สูตรนี้สูตรเข้มข้นนะครับ ใส่น้ำนิดเดียว แค่น้ำล้างครกนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อย นี่เลย เสร็จแล้วก็ โคเล โคเลมันเข้ากับไก่ได้เลยนะครับ โคเล โคเลไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเครื่องในกับไข่อ่อนเราใส่ทีหลังนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกหมดนะครับ นี่โคเลไปครับ ทีนี้ก็ตักใส่ในหม้อที่เราจะทำไก่ใต้น้ำเลยครับ ตักใส่เข้าไป นี่นะครับ จุดเตาได้เลยครับ ตั้ง นี่ รอไปสักพักน้ำก็จะร้อนอย่างนี้นะครับ น้ำข้างบนก็จะร้อนเดือด แบบนี้นะครับ สักสามน้ำนะครับ ไก่นุ่มพอดี นี่สุกแล้วก็จะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ โอ้ น่าทานมาก หอม หอมทะลุทุกห้องนะครับ นี่ ใส่ option ลงมาอีก นี่นะครับกะเพรานะครับกะเพราใบมะกรูด
ผักครึ่งหม้อ
ต้นหอมผักชีนะครับ ตบท้ายอีกนะครับ นี่แล้วก็คนให้มันยุบลงไป เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะครับ นี่ เป็นไง
เงี้ยว
ไปจัดจานเลย นี่นะครับ เรียบร้อย ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลย นี่ใครทำแล้ว เม้นมาบอกหน่อยนะครับ สูตรนี้อร่อยแน่นอน รับรอง โจโจ